Justice คือความยุติธรรม และ Justice Gundam คือหุ่นยนต์ที่จะใช้ต่อสู้เพื่อผดุงความยุติธรรม นี่คือหุ่นตัวเก่งของอัสตรันซาร่าจากจักรวาลกันดั้มซีดนั่นเอง บทของเขาเนี่ยพระเอกสุดๆไปเลยนะครับ หลายๆคนก็ชอบอัสตรันซาร่ามากกว่าพระเอกอย่างคิระอีกนะ ซึ่ง Justice Gundam หุ่นประจำตัวของอัสตรันเนี่ยมันก็มาในทรงหุ่นพระเอกจริงๆครับ รหัสเครื่อง ZGMF X09A Justice Gundam ปรากฏตัวครั้งแรกในกันดั้มซีดภาคแรกนะครับ หลังจากที่หุ่นตัวแรกของอัสตรันระเบิดไปนั่นก็คือ Aegis Gundam ซึ่งไอหุ่นตัวนี้เนี่ยดีไซน์มันก็ออกไปทางแนวหุ่นตัวร้ายเหมือนกันนะเนี่ย เพราะหุ่นพระเอกเนี่ยก็คงไม่แปลงร่างน่ากลัวแบบนี้นะ และหลังจากที่อัสตรันใช้หุ่นเอจิสระเบิดตัวเองไปพร้อมๆกับคิระ การฆ่าเพื่อนรักเนี่ยก็เป็นการกระทำที่ฝืนใจนะ และเมื่อสุดท้ายกลายเป็นว่าคิระยังไม่ตาย มันทำให้อัสตรันคิดได้ครับ ที่เราจะไปสู้กันทำไมล่ะ มาร่วมมือกันเพื่อสร้างสันติภาพน่าจะดีกว่านะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่สมกับชื่อหุ่นตัวใหม่ของอัสตรันครับ นั่นก็คือ Justice Gundam ที่แปลว่าความยุติธรรม และหุ่นตัวนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยหยุดสงครามในกันดั้มซีดภาคแรกนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Justice Gundam เนี่ยที่เห็นชัดๆเลยคือเขาหงอนไก่บนหัว มันคือเซ็นเซอร์ที่ใช้รวบรวมข้อมูลในสนามรบครับ ซึ่งมันก็ดูเท่แล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากเลย และจุดเด่นอีกอย่างก็คือ ปีกที่เป็น backpack ด้านหลัง มีลักษณะเหมือนกับยานรบเลย ปีกอันนี้มีชื่อว่าฟาตัม00 และเมื่อติดปีกที่มีลักษณะเหมือนกับยานรบเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ Justice สามารถบินขึ้นไปต่อสู้บนท้องฟ้าได้อย่างคล่องแคล่วเลยครับ และถ้าไม่ชอบที่จะเอา backpack ติดไว้ข้างหลังให้เกะกะ ก็ขึ้นไปเหยียบบน backpack อันนี้ได้เลยครับ และเจ้า backpack ฟาตัมเนี่ยก็ยังสามารถแยกออกจากตัวหุ่น ช่วยบินโจมตีสนับสนุนได้อย่างอิสระ กลายเป็น unit ไร้คนขับ ที่มาพร้อมกับอาวุธแบบจัดเต็ม มีทั้ง beam cannon แล้วก็ปืนกลอีกหลายกระบอกเลยครับ backpack ฟาตัมของ Justice เนี่ยจัดว่าโหดมากครับ ส่วนที่ตัวหุ่น Justice เนี่ยก็ติดตั้งอาวุธมาแบบจัดเต็มเหมือนกันนะ ก็มีอาวุธมาตรฐานสไตล์กันดั้มเลยครับ ปืนวอลแคนที่หัว beam rifle แล้วก็โล่ ส่วนดาบ beam saber ของ Justice เนี่ยจะสามารถนำสองด้ามมาประกบกันกลายเป็นดาบยาวแบบนี้ได้ด้วย แต่อาวุธที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของ Justice ก็น่าจะเป็น beam boomerang ที่ติดอยู่ที่ไหล่ทั้งสองข้าง อันนี้ล่ะทีเด็ดเลยปาโจมตีศัตรูแล้วจะกลับไปหาเจ้าของ ในตอนท้ายของกันดั้มซีดภาคแรกเนี่ยอัสตรันก็ใช้ Justice บุกเข้าไปที่ปืนใหญ่ Genesis แล้วกดระเบิดตัวเองทำลายปืนใหญ่ที่แสนน่ากลัวนี้ได้สำเร็จครับ และในภาค Seed Destiny หุ่นตัวเก่งของอัสตรันก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เป็น Infinite Justice ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับ Justice ตัวแรกนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากัน ซึ่งจุดเด่นก็ยังคงเดิมครับ มี unit ที่เหมือนกับยานมาประกบอยู่ที่หลัง แถมเป็นตัวใหม่ที่อัปเกรดประสิทธิภาพให้ดีกว่าเดิม มีชื่อว่าฟาตัม01 และที่ตัวของ Infinite Justice เนี่ยก็ยังขนอาวุธมาแบบจัดเต็มเช่นเคย ที่แตกต่างชัดๆเนี่ยโล่จะเปลี่ยนเป็น beam shield สามารถป้องกันได้ดีกว่าโล่แบบเก่านะครับ และที่โล่ก็ยังสามารถยิงกรงเล็บออกไปจับเป้าหมายได้ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมี beam saber ติดมากับโล่ด้วยครับ ซึ่งสามารถพลิกแพลงใช้เป็นบูมเมอแรงได้ด้วย สุดท้ายคือใบมีดลำแสงกริฟฟอน นี่แหละคือทีเด็ดของ Infinite Justice เลย โดยใบมีดลำแสงจะถูกปล่อยออกจากหัวเข่าไปที่เท้าของหุ่นตัวนี้ทำให้หน้าแข้งของ Infinite Justice กลายเป็นดาบสุดคมเลยครับ นั่นทำให้หุ่นตัวนี้มีท่าไม้ตายทีเด็ดก็คือ ลูกเตะคมมีด แถมไอ้ใบมีดลำแสงกริฟฟอนเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่ปีกของฟาตัม01 ด้วยนะครับ ด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย Infinite Justice ก็จะเป็นหุ่นที่เทพมากตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย หลังจากนั้น Infinite ก็ได้ถูกพัฒนาต่อกลายเป็น Immortal Justice จุดเด่นของหุ่นตัวนี้ที่ชัดๆเลยคือมันสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ครับ และนักบินหลักก็ไม่ใช่อัสรันนะ แต่เป็นชินอสึกะ ชินมาขับ Justice เนี่ยนะ ดูไม่เข้าเลย และสุดท้าย Justice รุ่นอัปเกรดล่าสุดของอัสรันซาร่า Infinite Justice Gundam Type 2 จุดที่เปลี่ยนไปชัดๆจุดแรกเลยก็คือ ปีก backpack ที่อยู่ข้างหลังครับ มาเป็นปีก beam แบบจัดเต็มเลย แบบนี้เนี่ยแค่บินโฉบไปมามันก็น่ากลัวแล้วนะเนี่ย และจุดเด่นที่ 2 ก็คือ เขาหงอนไก่ที่เปลี่ยนไปนะครับ มันคือเขาที่เปลี่ยนเป็นดาบลำแสงได้ เอาดาบมาติดที่หัว โคตรเจ๋ง และนี่ก็คือเรื่องราวของหุ่นยนต์ผู้ผดุงความยุติธรรม Justice Gundam เป็นไงครับ Justice 4 ตัวนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนมากที่สุด เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะต่อกันพลาให้สนุก สวัสดีครับ